ทีมเยือนนะครับชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนนรั้งอันดับที่เก้าของตารางครับ
ของสุโขทัย เอฟซี นะครับก็ยึดชุดนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับตอนนี้ที่ฟอร์มดีสุดๆก็ต้องยกครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับเคลียร์ก่อนนะครับ ผู้ตัดสินฟาวล์แล้วครับ เริ่มเกมนะครับเป็นสุโขทัยเนี่ยแหละครับปัญหา เอไปพัวพันอยู่นะครับ ปิยราชจะเลือกตรงไหนครับปิยราชเปิดมาเสาแรกโฉบเข้ามาหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ สุโขทัยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
เราตัดมาโอ้โหแล้วซัดลูกนี้สุขสามไม่ได้ครับ
ครับใส่รัดอ้าวลูกนี้อ้าวคุกคิกคุกคิกสุดท้ายครับบอลเข้าประตูเฉยเลยแต่ว่าช็อตนี้ไม่คมเองนะครับ
ยังไงครับออกมาแล้วโอ้โห
แล้วสุโขทัยเมื่อไม่เสียก็สวยมาแล้วบูกุนยองโดนชนบูกุนยองยกเข้ามาเข้าซ้ายยิงลูกนี้หายเลยไหมเรียบร้อยครับสุโขทัยครับเปิดมาลูกนี้เสาสองออกไปเลยครับ แล้วมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ มีชนครับ จะได้จุดโทษหรือเปล่าครับเนี่ย ครับดูออสมันโซครับก้าวมายิงด้วยซ้ายลูกนี้อ้าวข้ามคานครับโอ้โหโอกาสนำห่างทำไม่ได้ครับสุโขทัยเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ยังเก็บได้ครับ นพวิทย์เปิดมาแล้วลูกนี้ตกเข้าไปเลยครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับแต่ว่าเป็นประตูไปแล้วครับผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับสุดท้ายครับชัยนาทมาไล่ตามตีเสมอได้ทันครับ